นี่นะครับทางที่ผมมาต่อนกนะครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมไปที่เรียบร้อยนะครับน้ำท่วม น้ำท่วมทางเขานะครับผม แต่ก่อนนี่ก็เป็นโน่นเบิร์ดนะครับแถวนี้นะครับผม ตอนนี้ขึ้นน้ำมูลมันขึ้นนะครับน้ำมูลขึ้น ก็ทำให้ทางเขา ปลานะครับทางเขาปลามาหาต่อนกนะครับลำบาก ขึ้นนะครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ สู้ๆนะครับใจรักนะครับผม เนี่ยเป็นทาง นกหลายหลายนะครับแถวนี้นะครับเป็นปลานะครับผม แต่ก็ได้จอดรถไปไกลๆนะครับจอดรถไว้นะครับกันยางเขามานะครับผม ยางเขามานะครับเกือบก็บ่ได้ใส่นะครับ โอ้ที่มันลำบากลำบนครับพี่น้องเลย สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับที่รักนกเขาทุกท่านนะครับผม วันนี้กะ มาพอกับผมอีกคือเก่านะครับต่อนกนะครับผม วันนี้กลับมากับสตาร์นะครับสตาร์นะครับผม ก็เก็บให้ตอนเช้าๆนะครับหนึ่งแต้มนะครับวันนี้สองลักนะครับ หลักสองเจ้าเสียงไงเพิ่นมาลงนะครับผม สงสัยสีปะทะกันดูนะครับ ตอนนี้ก็เบิ่งปลาทำได้นะครับผมปลา ปลาอยู่บ้านนะครับที่มาต่อนกนะครับผม นี่นะครับ เป็นปลานกหลายครับพี่น้องนกนะครับนกหลายนะครับ จึงได้กลับมารอชมคลิปแล้วกันนะครับสตาร์นะครับวันนี้ ก็เล่นยุดๆให้หายนะครับแต่กับพ่อมีแต้มนะครับผม เดี๋ยวจึงได้กลับมารอชมคลิปน้ำกันนะครับผมไป ลูกสตาร์เลยแล้ว ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็มากับสตาร์เหมือนเดิมนะครับ เก็บคาลมนะครับ ปานลูกผสมนะครับตัวนี้นะครับ ลูกผสมผู้ใดหลุดมานะครับกะบลูนะครับ วันนี้ก็มากับสตาร์นะครับผม เรียบร้อยเป็นเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ติดนิ้วนะครับตัวนี้ติดนิ้วนะครับผม สวยๆงามๆนะครับนกตัวนี้นะครับ คาล่มลูกผสมชัดๆนะครับผม จากว่าสะอึสะอื่นนะครับโอ้ของแท้นะครับ ลายคอนะครับมันหมานนะครับสวยๆงามๆนะครับผม โอ้ คักขนาด นะครับ